เออ นั่นน่ะ
โอ้ ต้มปลาครับ
ปลา ต้มปลา
เอาตัวหม้อข้างบนแดงใส่ก้อยปลา โอ้ นี่นะครับ เมนูเด็ดครับ
เครื่องปรุงใส่ได้บาด
ต้มปลาใกล้สุกแล้วครับ ใส่ยอด หยังก่อน ใส่ยอดบักกะดันนะครับ เผาปลาครับ ปลาสดๆ ครับ โอเค กินครับ
บ่ใส่เอ็มร้อยเลย
ปลาแดกบองครับ สุดยอดเลยครับ อันนี้ปลาที่เฮ็ดสุกนะครับ
ถุงพลาสติกนี่บัด
เอาก้อยปลา ก้อยปลาครับ ในถุงนี่ เอาไปเผาแบบนี้นะครับ
เผาให้มันสุก
เดี๋ยวก็สุกแล้วครับเนี่ย เที่ยงแล้วครับพี่น้อง คุณตาโตกำลังสิเฮ็ดเตาครับ เตาต้มปลาครับ เอาไม้เสียบเฮ็ดง่ายๆ เลยครับเนี่ย มากินต้มปลาก้อยปลานำกันครับพี่น้อง คั่วปลาครับ ปลาขาวน้อย อยู่ริมห้วย บรรยากาศดีๆ เลยครับ
บ้านๆ ทุ่งๆ
เฮ็ดแบบง่ายๆ เลยครับ นี่ครับ
ปิ้งบ่ทันน่ะ
ตาโตเลือกปลาสิต้มครับ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะครับ
ใส่เพิ่นว่าปลาค่ออยู่ไสบ่
ปลาค่ออยู่ของใดบุ
มีสองของ
ปลาโดนะครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง
ปลาโด
เนี่ย ปลาชะโดน้อย
หัวหักคอแล้ว
เอาปลาค่อใหญ่ออกมาอย่างดี สิมาคั่วอยู่ฝั่งน้ำครับ โดดลงน้ำจ้อย <laughs> บ่ได้ต้มจ้อยปลาค่อใหญ่ เหลือแต่ปลาขาวนะครับนี่ นี่ตาโตกำลังคั่วปลาอยู่ครับ บ่าวออบลงไปงุ้มหาเบิ่ง <laughs> โอ้โห โตใหญ่เองเด้ บ่เห็นแล้วครับ
บ่เห็นดอก กันว่ามันไหล มีสะเดือดอยู่ดอก
สงสัยยังบ่ทันได้
ตายดี
ถึงอายุขัย ก็ปล่อยไปครับ นี่ละ กิน นี่ละครับ ปลาขาวนี่ละครับ
แต่ปลาไข่
ก้อยปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวจะหามดแดงมาใส่นะครับ จี่หอยครับ หอยตัวใหญ่ๆ แล้วครับ
ห้องก็ได้ตัว
ตั้งหม้อต้มปลาครับ
เนี่ยบ่ทันหัวข้างหม้อจังเลย
บ่ทันได้ข้าง แต่มาคนหัวตะเหลียวอยู่
พากันหิวข้าวแล้วครับนี่
มันฮ้อนเลย มันฮ้อนบ่โดนนี่กันฮ้อน
เพิ่นมาเอาคั่วปลาไปต้มครับ ถิ่มเครื่องลงไปครับ เฮ็ดง่ายๆ เลยครับนี่ กินแล้วครับ เครื่องใส่ เติมน้ำใส่ครับ เอามดแดงไปใส่ต้มปลาครับ
หมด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 
ไปครับไปครับ
ไม่เอาใส่ก้อยนี่เปียง โอ้ย
มาจัดกันเนาะ
จาดเลยตื้นเลย
ไอ้ก้อยที่หลัง
โอ้โห
ที่หลังเออ
ไฟแห้งเลยครับเนี่ย
เมื่อกี้แม่มตายแล้วปลาเลี้ยวคุณโค้งมาแล้ว
เกี๊ยวปลาขาวครับ เอาตัวมองข้างบนแดงใส่ก้อยปลา โอ้ มีอยู่ มีอยู่ ขันใส่เลยป่ะ เอาคุณนะ ห้างหน่อยๆครับกัน
สี่ห้างหนึ่ง
สี่ห้างหนึ่งห้างกี่ นี่ไปล่ะ ห้างนี่สูงจังไหม โอ้ ใส่สดๆเลยครับ มา
กินสดๆ
ขั้นมานี่
คนอีสานกินจังซี่เด้ คนอีสานกินแบบง่าย
ใครกินสุกก็เอาไปเฮ็ดสุกนะครับ
ผู้ใจที่กินสุกเอาคืออันนี้
อ่ะ ก็สิได้แล้วครับเนี่ย โอ้ พี่ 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 โอ้ พี่ พ่อ ห้างหนึ่ง พี่ พี่
เออ พอแล้ว เก็บห้างก่อน
อ๋อ หน่อไม้แตกแล้วครับ ไอ้บัตรเนี่ย โอ้ย เอาซ้ำมาใส่เอาเลยครับ ถึงบ่พ่อ โอ้โห นี่นะครับ เมนูเด็ดครับ
เคียงปรุงใส่ได้บาด
ต้มปลาใกล้สุกแล้วครับ ใส่ยอด หยังก่อน ใส่ยอดบักกะดันนะครับ ยอดบักกะดันก็จะเป็นเปรี้ยวๆนะครับ ส้มๆจังหน่อย เป็นตาแซ่บครับ เผาปลาครับ ปลาสดๆครับ โอเค
โอ้ เราคนนี้มันใส่
กินครับ
บ่ใส่เอ็มร้อยบ่
ปลาแดกบองครับ สุดยอดเลยครับ
เอ็มร้อยเด้ ใส่เบิ่ง
นั่นสูตรพ่อใหญ่ปลา ไปไข่
อันนี้ปลาที่เฮ็ดสุกนะครับ
เออ ที่ถุงไปใส่ติ๊กนี่บัด
เฮ็ดก้อยปลาสุกครับ
ก็มีน้ำ เอา
เอาก้อยปลา ก้อยปลาครับในถุงนี่
ปลาถูถุงใส่ติ๊ก เอาน้ำใส่จักหน่อย
เอา
เอาน้ำใส่บ่ให้มันไหม้ แต่ว่าถุงใส่ติ๊กมันบ่ไหม้เด้ว่าซั่น
เอาไปเผาแบบนี้นะครับ
เผาให้มันสุก
เดี๋ยวก็สุกแล้วครับเนี่ย ซอยหอมใส่ครับ เปีย ก้อยปลาครับพี่น้อง
อ้ายนั่งข้างเคียง
เลียวครับ
เขาคือสีนั่งเฮียงข้างเจ้าเนี่ย ข้างซอยหอม
นั่นบ่เอามานำบ่บาด
เพิ่งนั่งเพิ่งไห้เดี๋ยวได้ซอยหอมมาเข้าตา
ผักมีบ่ผักอ่ะ
พี่ผักพี่เต็มอยู่
บรรยากาศกินข้าวป่าวันนี้ครับพี่น้อง
ทั้งพี่ยอด
ไปสิกิน เออ
เออ นั่นน่ะ
โอ้ ต้มปลาครับ
ปลา ต้มปลา
ได้ที่แล้วครับ
มาเด้อบัด
มา เอามา
อันนี้ซุปหน่อไม้ครับ ปลาแดกบอง เผาปลา ดีครับ เมนูเด็ดครับ ก้อยปลาครับ
ก้อยปลา
คนอีสานกินจังซี่ละ
มากินด้วยกันนะครับ มากินด้วยกัน
มาครับพี่น้อง
มากินกันนะครับเด้อ
มากินข้าวป่านำกันครับ กินข้าวแล้วก็สิไปเอาละมุอีกอันหนึงเนาะครับ เอาเหยาะอีกอันหนึงเนาะครับ นี่ครับบรรยากาศหาปลามื้อนี้เนาะครับ อยู่อำเภอสุวรรณภูมิครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เออ ขอท้าต้มปลากันได้
ใส่ไปต้นพี่ข่อย
ส่วนเบ้าครับ ยำบักม่วงอยู่ครับ มาครับพี่น้อง มากินกันครับ กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ บ่าวแจ็คเขยขอนแก่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ยอดบิน
บ่ค่อยเห็นมัน